เสียงสะท้อนจากแรงงานกัมพูชาในไทยวอนเพื่อนร่วมชาติอย่าสร้างปัญหาขอคนไทยเห็นใจ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ได้มีผู้ใช้ TikTok ชาวกัมพูชารายหนึ่งได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับสถานการณ์ของแรงงานกัมพูชาในประเทศไทย โดยระบุว่าก็กลัวครับ แต่ต้องทำงานเราไม่ทำงานก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่างเจ้านายเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานแต่ระวังตัวและระแวงเหมือนกัน ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เห็นใจผู้ประสบภัยทุกคนเลยทั้งสองฝั่งเลย แค่ไม่สนับสนุนความรุนแรงไม่สนับสนุนให้คนมาตีกันผมคิดว่ามันไม่สมควรครับ ก่อนหน้านี้ชาวกัมพูชารายนี้เคยโพสต์เตือนชาวกัมพูชาบางกลุ่มในไทยอย่างตรงไปตรงมาว่า อยู่ประเทศเขาอย่าทำตัวเองอย่าปากดี เพราะคนที่เดือดร้อนคือคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือคนที่ทำมาหากินถ้าจะเก่งก็กลับไปเก่งที่บ้านนู่น เราไม่จำเป็นต้องไปเก่งขนาดนั้นก็ได้ มันจะพาคนอื่นเขาซวยไปด้วยคนที่อยู่ที่นี่มันไม่ใช่น้อยๆเป็นแสนคน แล้วคนกลุ่มเดียวมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมด มันก็ไม่สมควรทำตัวให้ดีๆหน่อย อย่าไปเป็นขยะของบ้านเขาหรือที่ไหนก็ตาม ล่าสุดชายกัมพูชารายนี้ได้โพสต์คลิปเป็นภาษากัมพูชาฝากถึงพี่น้องร่วมชาติในประเทศบ้านเกิด โดยเน้นย้ำว่าเป็นอีกเสียงฝากไปที่พี่น้องที่บ้านครับ หากเจอคนไทยก็อย่าไปทำร้ายเขาครับ เพราะคนไทยหลาย ๆ คนยังออกมาปกป้องแรงงานในประเทศไทยเลยครับ โพสต์นี้ได้รับกำลังใจจากชาวไทยจำนวนมาก โดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเทศไหน แต่ในเมื่อคุณเป็นคนดี ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ที่ไหนความดีจะคุ้มครองคุณเอง